ผมไม่เห็นด้วยเลย
ก็คือ
คือความน่ารักของอ่าแอดเจ็ดพันเก้าพอครับไม่ต้องถึงแปดนะ
เอา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรเงี้ยจ่ายมาลูกนี้ก่อนครับเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงเลยโอ้โห
แล้วยิงโอ้โห
ดักเวกัสครับ
อย่างคมครับดาวกันยิงไม่ซ้ายเลยนะโอ้โหแล้วเข้ามาเสียสามเหลี่ยม
โอ้ โอ้ยิงสวยจริงคมจริง
โอ้แล้วคมครับ ดูจังหวะพลิกนะฮะแล้วดูหลุดเลยครับจ่ายรู้ช่องมาแล้วดูยิงครับโอ้โห
ดูบัง คือเพียงการเข้าทำครับคือบัง
ดูจากหน้าจอด้านล่างนะที่เป็นเรดาร์ของการจอ เอาแล้วจ่ายลูกนี้เอายิงเอ้า
แล้วได้อีกแล้วครับโอ้โห
ได้เลยครับโอ้โหแล้วความผิดพลาดครับ ความผิดพลาดของด้านวิดีครับส่งผลเลยครับโดนทำโทษครับดาวเบกันครับบอลนะฮะคือมันเหมือนจะติดแล้วดูครับ
โอ้โห
คือถ้าตั้งใจจ่ายลูกนี้นะต้องจังหวะที่กองหลังเนี่ยเห็นไหมดูว่ากองหลังเนี่ยไม่โดนครับคือถ้าตั้งใจมาลูกนี้นี่คือสุดยอดเลยนะ
คือคือตั้งใจผมว่า
เป็นเป็นเกมบุกเลยครับแล้วจ่ายทะลุมาลูกนี้เอาได้ด้วยครับถึงด้วยฮะ
แล้วข้างในนะมีเน่งเน่งโอ้ได้ครับ
แล้ว ยกมาเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเซฟได้จังหวะแรกครับแต่ว่าบอลไม่ไปไหนครับ
นี่เข้าทำสามลูกเป็นประตูสามลูกเลยนะครับเนี่ย
ดูครับเป๊ะมากอะด้วยความพอดีเลยฮะแล้วดูการยกบอลลูกนี้มาเนี่ยคือชาร์จถึงแล้วนะแต่บอลมันไม่ไปไหนครับใช่ครับ
บอลมัน บอลมันเด้งมาโดนตัวแมนดี้แล้วก็เข้าประตูไปครับลูกนี้ ลูกนี้ท่าเรือตัดไปได้ แท็กมาบ้างครับวีดีพลิกเข้าขวาอุ้ยยังได้อยู่ได้อยู่แล้วยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ
เรียบร้อยเลย เอาแล้วฮะ
ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับสามประตูต่อหนึ่งกับท่าเรือ
ตีไข่แตกมาได้ฮะจ่ายบอลเร็วนะแล้วเป็นความผิดพลาดเองด้วยครับดาวเวกันครับคือไม่
ยังไงครับดาเวกัสก็ต่อก็หมดเวลาครับสามประตูต่อหนึ่งครับ
จบเลยครับ
พีทีประจวบเก็บสองคะแนนแรกในเกมแรกไปแล้วครับ
ใช่ครับก็ผู้ที่เจอกันนะฮะท่าเรือครับส่งเบสสีสีเขียวโดนี่สีเหลืองแล้วก็สี
มาลูกนี้ยิงก่อนครับพีทีประจวบครับลาวินพุทธครับครับ
ชมพูนี่ฮะ
เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับพีทีประจวบออกนำท่าเรือไปก่อนครับยังไล่เรียงรายชื่อไม่จบเลยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห มาทะลุมาตรงกลางข้างว่างเลยครับได้แล้วยิงเสาแรกเลยครับ
ดูแทนที่
แล้วเป็นพีทีประจวบครับที่นำคะแนนอยู่ครับตอนนี้ จ่ายมาลูกนี้ก่อนเข้าทางท่าเรือแล้วยิงลูกนี้ครับโดนี่ตีเสมอเลยครับ
เอ้า หลุดโอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้โหบอลมันทะลักออกมาได้ยังไงครับ
ใช่ครับ โอ้โหจังหวะจ่ายมาจะให้โอ้โหแล้วเป็นเจคิงด้วยครับ
บอลมัน บอลมันกระชอก
คือเจคิงตรงกลางมีเพื่อนแล้วเบสตีโอ้โหไม่ถึงแต่ได้ไล่ต่อมาแล้วไม่ได้ครับแต่ว่าเปลี่ยนมาตอนนี้โรนี่โรนี่จ่ายรู้ช่องมาเบสตีแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้ โอ้โห บอลมัน โอ้สวยแบตตีเรียบโอ้โห
สองหนึ่งครับโอ้โห
ท่าเรือพลิกกลับมาแซงพีทีประจวบครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้
ฮะ
โอ้โห
ดูดิครับเป๊ะเลยครับ
แพ้จริงครับใช่ครับ
ตามนัดเป๊ะๆแล้วดูยิงครับเรียบร้อยฮะ
จ่อๆแบบนี้ครับเบสตีก็ไม่พลาดครับ สองประตูต่อหนึ่งครับท่าเรือ
ให้กับด้านของเวสบรุก จ่ายฟานเซสฟานเซสครับจิกสวยครับคิงแล้วมายิงเรียบร้อย
เออ มายิงลูกนี้ตีเสมอครับโอ้โห
โอ้ โหครับ ดูจังหวะ
มาวินคุกอีกแล้วอ่ะ
มันที่น่าชมจริงครับต้องเจคิงจ่ายแล้วมีเควินคุกวิ่งไปเลยครับออกตัวไปตั้งแต่บอลยังไม่ถึงเจคิงครับคือรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนจะจ่ายไปทางไหนครับคือว่าวางกันวางกันมาแล้วครับ
ใช่ครับ โอ้โห ใช่ครับ โอ้สวยครับลูกนี้ถือว่าความเข้าใจกันถลวมครับจะได้บุกถึงหน้าประตูหรือยังครับโอ้มาสวยมากครับพีทีประจวบทันหรือเปล่าลูกนี้ฟานเชส
โอ้โห ฟานเซสเอาแล้วฮะในตรงกลางมีด้านเจคิงแล้วใส่มาเควินคุกครับเควินคุกตัดแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับเจคิงครับโอ้โหเอาจนได้ครับ
ฟานเช ส ทัน โอ้แล้วสวยด้วยครับสวยด้วยข้างในมีแล้วจิ้มโอ้โห โอ้
เนี่ยฮะสุดท้ายลูกนี้สุดท้ายครับเป็นการประสานงานของสามผู้เล่นนะฮะของทางด้านทีม้ประจวบครับฟานเซสเควินคุกแล้วก็เจคิงครับโอ้นี่คือตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วเควินคุกวิ่งไปครับต้องชมในความที่พวกเขาเนี่ย
โอ ครับ ไม่แมนท่าเรือเก็บได้หรือเปล่าครับเวลาหมดแล้วครับท่าเรือ
เรา โอ้โหไม่ทันเลยแบบนี้ครับแล้วก็เอ้า
โอ้แบบนี้ยังไง
แล้วบอลถึงถึงไหม
ไม่เล่นด้วย ยังไงครับ
ก็เรียบร้อยครับจบเกมครับเป็นนั้นว่าพีประจวบครับเอาชนะได้ในเกมของสามต่อสามครับไปที่สอง สามต่อสองนะ
ก็เก็บสี่คะแนนไปได้ครับ
ครับ การเจอกันระหว่างได้เอเคดากอนนะฮะมันจะเป็นการเปิดพื้นที่แต่นั่นคือ สิ่งที่ดีสำหรับการ
ท่าเรือต่อส้นมาของของยังได้อยู่ครับเอเคดากอนเข้ากรอบเขตโทษโดนตัดออกไปอ้าวบอล
เอ้าพลาดเองแล้วจังหวะยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
บอลเจ้ากรรมมันมา
เด็กโก้ครับข้างหน้าประตูครับเป็นเอเคดากอนเลยฮะ โอ้แล้วไม่ทิ้งโอกาสเลยครับรอบนี้
โอ้ชนกันเองแล้วก็เด้งกลับเข้ามาหาผู้เล่นท่าเรือครับ
โอ้จังหวะเคลียร์ได้ไม่เคลียร์แล้วเสร็จเลยครับอย่างที่บอกครับก็เนี่ยฮะเกมรับที่แน่นประจวบบ้างฮะ
โอ้โห โอ้ดูท่าเรือแน่นมากครับหลังท่าเรือแน่น
ครับดูฮะ ดูครับ
แต่ยังจ่ายได้ออกขวาไปแล้วพานุวัฒน์จินตายิงโอ้ย
โอ้ยแต่ลูกนี้ครับคมจริงครับนัดเดียวโก้ครับ
โอ้นัดเดียโก้ครับ
ตะไคร่แทบขาดช่องจนได้ครับดูครับพอหลุด position ตำแหน่งไปพลาดเลยฮะ
โอ้โหแล้วพอเข้ากรอบแล้วยิงเลยครับไม่ต้องสนอะไร
ตรงนี้ก็ จังหวะสุดท้ายนะจ่ายบอลมันหมุนล้นไม่ไหวฮะ
อ้าวแล้วทำช่องได้แล้วครับหลุดครับหลุดไคออนตัวใหญ่ครับความเร็วมียิงยิงลูกนี้เรียบร้อยครับพีดีประจวบครับนัดเดียโก้
เรียบร้อยเลยครับ พลิกขึ้นนำแล้วครับสองต่อหนึ่งครับโอ้
โอ้โห
จังหวะเดียวที่ความผิดพลาดของกองหลังทางด้านทีมท่าเรือครับเราส่งผลเลยครับโอ้
โอ้ถ้า
ดูครับจังหวะพลิกแล้วหลุดนะฮะแล้วจ่ายบอลทะลุช่องมา
โอ้เปลี่ยนแกนสวยครับยังได้อยู่ที่ธนาสิทธิ์มาที่เฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายเข้าขวายังไงเฮเบอร์ตี้ถนัดซ้ายเข้าซ้ายแล้ว
อ้าว โอ้โหลองลองวิ่งอีกครั้งครับเสียเวลาจังหวะนี้ครับโทรศัพท์ทิ้งมาแล้วกรรมการรอเวลาเรียบร้อยครับ
กรรมการกรรมการว่าไงหมดครับโอ
จบเก้มครับเอาชนะจนได้ครับพีทีประจวบครับ ของทางด้านนัดเดียโก้ครับเอาชนะไปได้